จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ วันนี้นะปูจะมาขออัปเดตคอลลาเจนหน่อยละกันเนาะคือไม่ได้พูดถึงคอลลาเจนนานแล้วนะคะ ก็เอ่อมีหลายๆคนถามน้องๆหลายคนถามไลน์มาถามว่าพี่ปูยังกินคอลลาเจนแบรนด์เดิมอยู่หรือเปล่าที่พี่ปูเคยรีวิวอะไรอย่างนี้นะคะ อยากจะบอกว่าไม่ได้นอกใจไปไหนแล้วก็ยังกินแบรนด์เดิม Feel Collagen Plus ไม่นอกใจไปไหนในเมื่อหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแล้วนะคะ ก็นั่นแหละ จะเปลี่ยนทำไมอะเนาะจริงๆแล้ว คือมันเป็นช่วงที่แบบรอยต่อด้วยแหละ ปูโหยคอลลาเจนมากนะคะสองปีอย่างที่เคยพูดในคลิปก่อนหน้านี้นะที่ที่บอกไปว่าแบบสองปีปูไม่ได้กินคอลลาเจนเลยน้องน้ำเพชรสูบตอนท้องน้องน้ำเพชรก็สูบคอลลาเจนไปจากร่างกายนะคะ โหสองปีสองปีเต็มๆอ่ะพอเราหยุดให้นมน้อง ปีแรกท้องใช่ไหมปีที่สองให้นมน้อง ให้นมน้องเนี่ยจริงๆแล้วมันมีคอลลาเจนสำหรับคุณแม่นะแต่แต่ว่าก็คือมีความรู้สึกว่าเราไม่สบายใจอ่ะเราไม่กินดีกว่ารอให้หยุดนมหยุดให้นมทีเดียวแล้วก็กินทีเดียวอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะก็ได้แบรนด์นี้มา แบรนด์นี้มาตอนตอนนั้นกินอ่ะที่บอกว่าจะเริ่มที่เริ่มกินอ่ะกินวันละสองซองเลยนะจริงๆแล้วเขาให้กินวันละซองนะคะ แล้วนี่กล่องที่เจ็ดแล้วด้วย กล่องที่เจ็ดไม่ได้หมายความว่าปู้กินมาเจ็ดเดือนนะปู้กินแค่ประมาณสามเดือนกว่าสี่เดือนเองแต่กล่องที่เจ็ดแล้วเพราะว่าปู้กินวันละสองซองบางทีก็กินสามซองบางวันก็ลืมกินแต่แบบว่าคือก็คืออย่างอย่างไรก็ต้องบางคือลืมลืมกินมื้อหนึ่งก็ต้องแบบต้องมีสักมื้ออ่ะไม่เช้าก็เย็นนะยังไงก็ต้องกินทุกวันแต่จริงๆแล้วคือหลักๆเลยกินเช้ากับเย็นตอนช่วงเช้าเนี่ยท้องว่างเรารีบกินเลยตื่นมารีบกินยิ่งตอนกลางคืนนะไปไปเที่ยวมากินเหล้ามาแห้งมานะกินอันนี้ตอนเช้านะรับรองแบบเฟรชขึ้นมาเลยสดชื่นสุดๆเลยแล้วก็ตอนกลางคืนนะคะไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนขี้เกียจอาบน้ำได้ค่ะไม่ล้างหน้าเนี่ยได้บ่อยมากหลับคาโทรศัพท์ทำรีวิวแบบอะไรอย่างเงี้ยตอบลูกค้าแบบรวบรวมข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย ทำเขาเรียกไงของเข้าของออกสต็อกอะไรพวกเนี้ยคือ ได้นะไม่ล้างหน้าหลับคาโทรศัพท์แต่ว่ายังไงก็ต้องกินอันเนี้ยปูจะไว้ข้างบนห้องนอนอยู่แล้วมีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยปูก็จะชงกินแต่ว่าเวลาไม่อาบน้ำเนี่ยก็จะได้นอนปลายเตียงแค่นั้นเอง <laughs> นอกเรื่องแล้วนะคะก็นั่นแหละก็แนะนำนะตัวนี้ปูแนะนำกินดีจริงๆค่ะหลายคนที่ตามไอจีปูอยู่จะรู้นะว่าปูแบบไม่รีวิวให้ใครง่ายๆแล้วก็ไม่ได้รับค่าตัวอะไรด้วยถ้าดีจริงกินเห็นผลจริงถึงจะรีวิวให้แล้วก็บอกต่อนะคะนั่นคือสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีที่แบบปูแบบมีความรู้สึกว่าปูกินแล้วดีหลายคนที่ไปกินตามซื้อตามน้องๆที่ไปกินตามก็โอเคเขาก็ชื่นชอบประทับใจกันเนาะบอกว่ารสชาติอร่อยพี่ปูจริงด้วยกินแล้วก็ขาวขึ้นจริงด้วยก็โอเคก็ดีใจด้วยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าถ้าถ้าใครอ่าถ้าใครอยากกินอยากกินวันละสองซองอย่างเงี้ย มันก็กินมันก็มีนะบางคนก็กินสองบางคนมันมีคนถามเหมือนกันว่าแบบพี่ปูแล้วมันจะมันจะไม่เป็นไรหรอคะเพราะว่าในกล่องเขาให้กินแค่วันละซองเงี้ยปูมีความรู้สึกว่ามันไม่เป็นไรหรอกเพราะร่างกายของร่างกายคนเราต่อวันเนี่ยมันขับของเสียออกมาตลอดเวลาอยู่แล้วไม่ว่าจะทางเหงื่อหรืออะไรก็แล้วแต่จะเป็นปัสสาวะหรืออะไรเงี้ยคือมันขับออกมาอยู่แล้วกว่าแล้วปูกินตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืนใช่ไหมคะกว่ามันมันผ่านหลายชั่วโมงอะของเสียมันออกมาแล้วมันก็เหมือนว่าไอเนี่ยมันก็ถูกขับออกมาเกือบหมดแล้วล่ะก็เลยกิน ตอนกลางคืนอีกนะก็เลยตอนกลางคืนกินเช้าอะไรเงี้ยคือกินไปเปลืองไหมเปลือง นะคะ ถ้าใครคิดว่าเปลืองก็กินวันละซองพอมันก็ได้ ถามอีกว่าฉีดกับกินไหนดีกว่ากันนะคะ อยากแนะนำว่าจริงๆแล้วคือมันก็ดีทั้งสองอย่าง แต่ว่าฉีดเนี่ยมันจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ เราทำเองไม่ได้ถูกไหม แล้วเราก็ทำพอเวลาต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาฉีดให้เนี่ย เราก็จะไม่ได้รับคอลลาเจนทุกวัน แต่การกินเนี่ยเราสามารถกินเองได้ทุกวัน อยู่ที่บ้านกินง่ายสะดวก คือเลือกกิน กินจะกินตอนไหนก็ได้ เราได้รับคอลลาเจนทุกวันสบายใจนะคะ กินตอนไหนกินยังไง คือนึกออกว่าคือมันมีหลาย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 แบบน้องๆแบบถามในไลน์มาบางทีแบบอายุสิบห้าสิบหกยังเรียนม.ปลายหนูกินได้ไหมคะพี่อะไรอย่างเงี้ยหนูอายุเท่านี้คือแบบ หืมจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าเดี๋ยวสักประมาณยี่สิบก่อนดีกว่ายี่สิบยี่สิบจริงๆมันก็ไม่ บอกตรงว่าไม่รู้ข้อมูลตรงนี้นะคะ ต้องสอบถามทางทางผู้จำหน่าย แต่ว่าเท่าที่รู้เนี่ยที่รู้มาคือหลังอายุยี่สิบเนี่ย คอลลาเจนไม่สร้างนะคะ สร้างอาจจะสร้างน้อยมากแล้วแต่อายุแล้วแต่ฮอร์โมนแล้วแต่คนอะไรอย่างนี้ไปแต่หลังยี่สิบเนี่ยคือควรที่จะดูแลตัวเองแล้วก็หาคอลลาเจนเสริมเข้าไปในร่างกายด้วย ไม่งั้นจะแก่เร็วนะคะ เพราะว่าตัวคอลลาเจนเนี่ยถ้าแบบร่างกายมันไม่ทำมันไม่มีแล้วเนี่ย ผิวหนังคุณจะยุบลงไปยุบแล้วมันก็เหมือนกับแบบว่าผิวหนังชั้นนอกตรงนี้มันก็จะเหี่ยวมีเลี้ยวรอยยิ่งเราเป็นคนหัวเราะบ่อยเลิกหน้าผากบ่อยอย่างเงี้ยติงกงติงกาหัวเราะอย่างเงี้ยมานะคะ เวลาหัวเราะอืมน่ะมานะคะร่องแก้มอีก สิวรอยแกะรอยแผลอะไรเงี้ยไม่มีคอลลาเจนก็หายช้านะคะ จะบอกให้เพราะฉะนั้นหลังอายุยี่สิบเนี่ยก็แบบนั่นแหละปู้ปู้ confirm ว่าหลังอายุยี่สิบเนี่ยควรจะกิน แล้วก็ หาไว้ในร่างกายตอนปู้อายุยี่สิบเมื่อสิบปีที่แล้ว มันยังไม่ฮิตหรือว่ามันมีอยู่แล้วเราน่าจะมีนะ แต่ว่ามันคงมันยังไม่ฮิตเนี่ยก็เลยไม่ได้กินเพิ่งได้มากินตอนสามสิบเนี่ย ปีนี้ก็สามสองแล้วนะคะ ปีนี้สามสองแล้วเดือนหน้านะ ก็ฝากด้วยละกันกับ Feel Collagen Plus ปู้ยังกินสิ่งดีๆที่อยากแชร์ต่อจริงๆนะหลายคนถามว่าพี่ปู้ดูแลตัวเองยังไง ก็นี่เลยบอกเป็นหนึ่งอย่างแล้วนี่คอลลาเจนเดี๋ยวเดี๋ยวจะแกะกินเลย เมื่อกี้ไปธุระ ไปธุระเอ่อไปออฟฟิศมานะคะผลิตภัณฑ์ใหม่ของปู้ออก ออกมาห้าตัวไปเอาของที่ออฟฟิศมาตอนเที่ยงคืน น้องหลับแล้วไงก็บึ่งไปเอามา แล้วก็ กลับมากินข้าวยังไม่ได้กินข้าวเย็นก็กินไปกินเสร็จตีหนึ่งนี่กี่โมงละ ตีสามครึ่ง มัวแต่ทำอะไรก็ไม่รู้แบบทำงานเคลียร์งานเสร็จกินข้าวหลังก็เคลียร์งานแล้วก็เนี่ยตีสามครึ่ง รอให้ย่อยแล้วก็จะ กินคอลลาเจน ก็เลยอัดไปด้วยเลยละกันไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะว่า ก็เมื่อกี้ก็ทำงานลุยมาอัดคลิปของ ของแบรนด์ตัวเองมาอะไรเงี้ย เรื่อยๆยาวๆยาวไปค่ะคืนนี้เดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวปุ๊กก็คงจะนอนแล้วล่ะค่ะ อาบน้ำนอน อืมลายง่ายด้วยคนเพลินเลยปูไม่ได้ขายนะคะใครสนใจติดต่อได้ที่วีเจหมิงมิงเดี๋ยวนะ ไอ ดี ไลน์ วี เจ หมิงมิง สะกดยังไง วี เจ M I N G M I N G นี่คือเจ้าของนะคะ นี่คือไลน์เจ้าของ ถ้าจะสมัครตัวแทนก็สมัครได้ที่ไลน์นี้ หรือว่าสั่งซื้อก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เขามีตัวแทนจำหน่ายเพียบ ตัวแทนของปู้ ก็รับตัวนี้ไปขาย เดี๋ยวยังไงก็ต้องมาเม้นใต้คลิปนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวปู้จะเขียนช่องทางการติดต่อไว้เป็นชื่อของคลิปนี้ไว้ละกันไว้ด้านบนย้ำอีกทีหนึ่ง เขาจะมี ไอ จี สอง ไอ จี ก็คือ ไอ จี ไอ จี เจ้าของแล้วก็ ไอ จี ของเป็นเหมือน Official ของ Feel Collagen Plus นะคะ ก็เอ่อของ Feel Collagen Plus ก็จะเป็น Feel Collagen Plus underscore เอ็ม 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 หมิงมิงอะนะ เอ็ม เอ็ม หมิงมิงนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือของเจ้าของของหมิงมิงเนี่ยแหละ Sassy Girl underscore X S ใครไม่เคยเห็นหน้า เดี๋ยวเอาหน้าให้ดู อืม เอาหน้าให้ดู นี่เจ้าของนะคะ หน้าตาแบบนี้ แบ๊วๆใสๆนะคะ <laughs> เป็นเพื่อนผู้เองนะ แล้วก็ เอ่อ ยังไงอีกอะ ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ฝากไว้แค่นี้กินก่อน เจ็ดนาทีแล้ว Socialcam อะ เวลาอัดเกินห้านาทีสิบนาทีโหลดช้ามาก หมายถึงโหลดแบบ ตอนอัพโหลดขึ้นไปอ่ะ อ๋อ ย้ำอีกทีนะคะ ช่องทางการติดต่อ ปูไม่ได้ขายนะ ไม่ต้องมาสั่งซื้อที่ปูคลิปที่แล้วว่าปูบอกช่องทางการติดต่อซื้อขายไปแล้ว ยังมีคนไลน์มามาซื้อที่ปูบอกปูไม่ได้ขาย นะคะ ไลน์ ไอ ดี วี เจ หมิงมิงนะคะ วี เจ เอ็ม ไอ เอ็น จี เอ็ม ไอ เอ็น จี นะคะ ไม่ได้ไม่ต้องมาซื้อที่ปูนะ หรือว่าสั่งซื้อที่ตัวแทนของเขาก็ได้ ตัวแทนปูก็ขาย ตัวแทนขายครีมปูก็ขายคอลลาเจนแบรนด์นี้นะคะ อืม โอเคนะ ไงฝากไว้ด้วยแล้วกัน ถ้าหาไม่เจออะไรไม่เจอก็ search ถาม Google ใน ไอ จี ก็ search ได้ Feel Collagen Plus สะกดตรงตัวเลย ขึ้นมาเป็นแถบ ลองดูแล้วกันนะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ตอนนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย